ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายโดยทุกความจริงใจนะครับมานั่งอยู่บนรถซีดานสุดหรูอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถที่หรูหราภูมิฐานขับดีมากๆให้ความนิ่มให้ความนุ่มนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน Nissan Teana นะครับปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดศูนย์ เป็นตัวนะครับผมบอกได้เลยเป็นตัวท็อปเลยเพราะภายในได้เป็นตัวสปอร์ตกุญแจเป็นกุญแจรีโมทเปิดปิดประตูระบบสัมผัสนะครับแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนี่ครับกดทีเดียวครับสตาร์ทติดทันทีครับมาดูกันนะครับแล้วก็อ่ะบางคนบอกกุญแจไว้ตรงไหนกุญแจมีที่เสียบนี่เสียบได้นะครับนี่ครับม่านหลังเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบเห็นไหมครับนี่ครับอ่าโอเครถสตาร์ทมาโหแอร์เย็นครับโหแอร์หนาวมากเลยอ่ะไม่ใช่เย็นธรรมดาคอนซูมคอนโซลผมถือว่าสวยครับกับสภาพนี้สวยมากๆนะครับเบาะก็เป็นเบาะหนังแท้ทั้งหมดนะครับงดงามจริงๆครับมาภายในมาด้วยลายไม้นะครับด้านหลังก็ลายไม้หมดนะครับที่ขอบประตูนะแต่ภายด้านหน้านี่ผมบอกโหมันหรูหราจริงๆนะครับนะครับลายไม้ยังสวยอยู่เลยทุกอย่างยังโอเคอยู่นะครับ Cruise Control พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันม่านหลังไฟฟ้านะครับครบหมดนะครับแล้วก็มาดูกันอีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูเครื่องดูเกียร์กันว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะผมเข้า D ให้ก่อนนะโอเคครับรถเดินหน้าทันทีนะโอเคครับผมต้องแตะเบรกไว้หน่อยหนึ่งนะครับอ่าดูนะครับเข้า R นะรถเพิ่งสตาร์ทเครื่องยังเย็นอยู่นะรถทุกคันผมจะวิดีโอตอนเครื่องเย็นคุณดูนะครับถอยออกตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับแล้วม่านหลังถ้าเราเปิดอยู่ปุ๊บเขาจะลงเองอัตโนมัตินะครับเพื่อให้ความปลอดภัยให้ทัศนวิสัยในการมองได้ราบรื่นนะครับในการขับนะครับนี่ครับ ผมบอกได้เลยนี่เข้าปุ๊บเดินหน้าทันทีนะครับนะครับค่อยๆครับบรรจงแบบง่ายๆเลยครับนี่ครับกดไปก็มาแล้วครับเนี่ยครับเครื่อง สองพัน นี่ขับผมถือว่าโอเคนะครับนี่ครับโอ้โห มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็ดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับนี่ครับเลี้ยวสุดไม่ดังนะครับเอาสุดซ้ายไปแล้วเอ้ยสุดขวาไปแล้วสุดซ้ายต่อนะครับสุดซ้ายไม่ดังนะครับแล้ววงเลี้ยวของเขาเนี่ยเป็นวงเลี้ยวที่ได้แคบมากเห็นไหมครับเนี่ยแคบแบบมันขับง่ายอ่ะมันแคบมากๆอะครับนะครับในวงเลี้ยวนะนี่ครับในการขับไม่ต้องครับคลิกลงไปมันก็มาแล้วครับดังใจนะครับเครื่อง สองพัน นะครับโอเคนี่นะครับ อ่า โหขับสนุกครับผมบอกได้เลยนะครับนี่ครับเลี้ยวสุดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับอ่าอันนี้คือการวิดีโอในเบื้องต้นนะครับแต่รถทุกคันด้วยความเป็นรถสภาพมือสองอ่ะคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับแต่ตัวผมเองทุกครั้งที่วิดีโอนะครับผมก็จะเน้นแล้วก็อธิบายกับเพื่อนๆตามความเป็นจริงนะครับยิ่งเรื่องเครื่องยิ่งเกียร์เครื่องเกียร์แล้วเนี่ยผมจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับอ่าดูให้กับเพื่อนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นรถที่เราซื้อเข้ามาจะเป็นรถที่ขับเคลื่อนได้หมดนะครับไม่มีการเอารถไม่ดีเอามาทำแล้วมาขายไม่เอาครับสำหรับผมยิ่งรวยโอเคนะครับฝากไว้หนึ่งคันนะครับ Nissan Teana ครับโอเคครับสวัสดีครับ